สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED ก่อนที่จะไปรับชมการสปอย วันนี้มีข่าวดีจะมาบอก ตลอดเดือนเมษายนนี้ทางช่อง UNEED มีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆร่วมสนุก ชิงรางวัลมากมาย เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมกติกาในการร่วมสนุกผ่านช่องทาง YouTube และแฟนเพจของช่อง UNEED ได้เลยครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยให้ฟังวันนี้ เป็นหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนักซิ่งแห่งภูเขาอากินะ มีชื่อเรื่องว่า Initial D ซึ่งนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งเขาต้องช่วยงานที่บ้าน ซึ่งเป็นร้านเต้าหู้ และในตี 4ของทุกๆเช้า เขาต้องขับรถของพ่อออกไปส่งเต้าหู้ให้กับลูกค้า เขาแค่พยายามที่จะขับรถให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้รีบกลับมานอน โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ามันทำให้เขามีเทคนิคการขับรถที่ยอดเยี่ยมเหนือกว่าใครๆ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เรื่องก็เริ่มที่ภูเขาอากินะในประเทศญี่ปุ่น ในทุกๆเช้า จะมีนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือทาคุมิ ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้ ตามปกติเขาต้องช่วยงานที่บ้าน ซึ่งเป็นร้านเต้าหู้ของพ่อ และเขาต้องขับรถของพ่อ ซึ่งเป็นรถโตโยต้ารุ่น AE 86 ออกไปส่งเต้าหู้ให้กับลูกค้า ซึ่งเส้นทางในภูเขาอากินะ มันมีทางโค้งเยอะมาก พระเอกจึงเรียนรู้เทคนิคการดริฟต์นี้ด้วยตัวเอง ทั้งดึงเบรกมือและเลี้ยงพวงมาลัยทำจนคุ้นชิน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันทำให้เขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเหนือกว่าใครๆในเขาอากินะแห่งนี้ บอกเลยว่าการดริฟต์ของพระเอกนี้เนียนกริบจริงๆ พอส่งเต้าหู้เสร็จ พระเอกก็เดินเข้ามาที่บ้าน เขาก็เห็นพ่อของเขานอนเมาแอหมดสภาพอยู่ พ่อของพระเอกคนนี้มีชื่อว่าบุญตะ พระเอกก็พยายามปลุกพ่อของเขา แต่ปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น เขาจึงใช้วิธีหิ้วปลีกพาพ่อของเขาขึ้นไปนอนบนห้อง ตัดภาพมาที่ตอนหลังเลิกเรียน พระเอกมานั่งคุยกับเพื่อนสนิทของเขาข้างสนามเบสบอล เพื่อนสนิทของเขาคนนี้ชื่อว่าอิสกิ เขาบอกกับพระเอกว่าเขาต้องเป็นนักแข่งรถให้ได้ภายใน1 ปี และเขานี่แหละจะเป็นเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าแห่งอากินะ พระเอกก็เลยบอกกับอิสกิว่าแกอย่ามาโม้ แกเพิ่งได้ใบขับขี่มาปีที่แล้วเอง ในขณะที่พวกเขานั่งคุยกันอยู่นั้น ก็มีเด็กสาวนักเรียนญี่ปุ่นสุดน่ารักคนหนึ่งเดินผ่านมา และพระเอกก็หันไปมองเธอ เธอคนนี้ชื่อว่านัตสึกิ เธอเรียนโรงเรียนเดียวกับพระเอก และตอนนี้ทั้งสองก็แอบกิ๊กกันอยู่ด้วย ตัดภาพมาที่ปั๊มน้ำมัน หลังเลิกเรียน พระเอกก็จะมาทำงานพิเศษที่ปั๊มนี้ทุกวัน ซึ่งเจ้าของปั๊มน้ำมันคนนี้เขาเป็นพ่อของอิซึกิ ชื่อของเขาก็คือยูอิจิทาจิบานะ จู่ๆก็มีรถซิ่งนิสสันสกายไลน์ GTR V Spec ขับเข้ามาในปั๊ม เขาคนนี้มีชื่อว่านากาซาโตะ เขาลงมาจากรถและถามกับพระเอกว่าเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าแห่งอากินะอยู่ที่นี่ใช่ไหม พระเอกก็เลยตอบกลับไปว่าเขาก็ไม่รู้จัก นากาซาโตะเลยถามกับพ่อของอิซึกิต่อว่า คุณใช่ไหมที่เป็นเทพเจ้าซิ่งสายฟ้า แต่อิซึกิดันแย่งตอบกลับไป ว่าเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าที่แกตามหาก็คือเขานั่นเอง นากาซาโตะได้ยินแบบนั้นเขาก็อดหัวเราะไม่ได้เขาจึงบอกว่าเขาก็แค่อยากแข่งกับเทพเจ้าสายฟ้าก็แค่นั้นเองก่อนที่เขาจะขับรถออกไป นากาซาโตะบอกว่าจะยังไงก็แล้วแต่คืนนี้เขาจะรออยู่ที่เนินเขาอากินะตัดภาพไปที่เทือกเขาอากินะพวกแก๊งรถซิ่งก็มารวมตัวกันและเช่นกันอิสกิก็มาตามนัดแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวเขาพาพระเอกนั่งรถมาด้วยอิสกิเขาก็เปิดประตูลงมาจากรถเดินแอคอาร์ตลงมาอย่างเท่เขาใส่ชุดแข่งมาแบบจัดเต็มและพูดบอกกับนากาซาโตะว่าให้รีบแข่งให้จบๆซะเพราะเดี๋ยวเขาต้องพาเพื่อนของเขาคนนี้ไปส่งที่บ้านเลียวสุเกะจึงบอกกับนากาซาโตะว่างั้นเขาขอนั่งรถไปด้วยซึ่งเลียวสุเกะคนนี้เขาเป็นหัวหน้าทีมแข่งรถอากางิเลสซันเขาเป็นเจ้าแห่งทฤษฎีของการแข่งรถและเป็นนักซิ่งที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน การแข่งขันนี้ก็เริ่มขึ้นอิสกิก็เหยียบคันเร่งออกตัวทันทีนากาซาโตะก็ขับตามหลังมาแบบไม่รีบไม่ร้อนค่อยๆดริฟเข้าโค้งแบบเนียนๆทีละโค้งทีละโค้งส่วนทางด้านอิสกิ เขากลัวโดนแซงจึงขับรถส่ายไปส่ายมา กะไม่ให้คู่แข่งแซงได้และทันใดนั้นเองด้วยฝีมือการขับรถที่อ่อนด้อยของอิสกิสุดท้ายเขาก็แหกโค้งหลังจากที่แข่งชนะเสร็จ นากาซาโตะก็เลยบอกกับเรียวสุเกะว่าได้เวลาที่เราจะได้แข่งด้วยกันที่นี่แล้วเรียวสุเกะก็เลยตอบกลับไปว่ายังไม่ถึงเวลาหรอกและยังบอกกับนากาซาโตะอีกว่าเขาสังเกตตอนที่นั่งรถไปด้วยกันตอนเข้าโค้งจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ถึงรถ GTR ของนายจะแรงม้าสูงแต่เครื่องยนต์ของมันหนักเกินไปซึ่งทางลงเขาอากินะมันมีโค้งอยู่หลายโค้งด้วยกันทำให้รถเสียอาการท้ายปัดทุกครั้งที่เข้าโค้งและเขายังไม่ได้ตัดเข้าเลนที่ดีที่สุดทุกครั้งอีกด้วย และถ้านายยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ก็จะไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะรถ Mazda RX-7 FC ของเขาได้เลยเลียวสุเกะบอกแบบนั้นในขณะที่นากาซาโตะกำลังขับรถลงเขาอากินะ จู่ๆเขาก็เห็นรถคันหนึ่งขับตามมาด้านหลังด้วยความเร็วสูงเขาจึงรีบเหยียบคันเร่งเพื่อหวังที่จะทิ้งห่างกะไม่ให้ตามทันซึ่งรถที่ตามมาข้างหลังนั้นก็คือรถส่งเต้าหู้ของพระเอกนั่นเอง เขาทั้งสองเร่งความเร็วและสาดโค้งลิฟต์แข่งกัน และทันใดนั้นเองพระเอกก็เห็นช่องก่อนที่จะเข้าโค้งเขาเสียบเข้าเลนในและดริฟต์แซงนากาซาโตะไปแบบหน้าตาเฉยจริงๆแล้วพระเอกไม่ได้ต้องการที่จะแข่งกับใครแต่แค่เขาต้องการที่จะรีบกลับไปนอนที่บ้านก็แค่นั้นพอขับแซง GTR มาได้แล้วพระเอกก็ทำท่าประจำที่เขาชอบทำนั่นก็คือนั่งเอาหน้าเท้าแขนทำหน้าง่วงๆมึนๆขับรถต่อไปเช้าวันรุ่งขึ้นนากาซาโตะก็ขับ GTR มาที่ปั๊มของพ่ออิซึกิเขาบอกว่าเมื่อคืนเขาแพ้กับคนที่ขับรถ Toyota AE86 ซึ่งเขาเห็นแค่ชื่อร้านเต้าหู้อยู่ข้างรถเขามาที่นี่เพื่อที่จะบอกว่าคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้เขาจะรออยู่ที่ภูเขาอากินะพ่อของอิซึกิยังบอกต่ออีกว่า คนที่ซิ่งรถเมื่อคืนคือเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าเพื่อนของเขาแน่นอน คนที่เขาพูดถึงนั่นก็คือบันตะพ่อของพระเอกนั่นเองตัดภาพไปที่พระเอกเขามาเดินเล่นกับนัตสึกิที่ริมทะเลสาบแห่งหนึ่งนัตสึกิเธอทำขนมมาให้พระเอกกินด้วยความเขินพระเอกก็กินยัดยัดเข้าไปและนัตสึกิเธอก็ขยับเข้าใกล้พระเอกและบอกกับเขาว่าเธอซื้อชุดว่ายน้ำมาใหม่เซ็กซี่มากๆเลยและก่อนสอบปลายภาคเธออยากให้พระเอกพาเธอไปเที่ยวทะเลยิ่งทำให้พระเอกเขินหนักมากไปกว่าเดิมก่อนที่เขาทั้งสองจะแยกกันนัตสึกิเธอบอกให้พระเอกมารับเธอที่สถานีในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เพื่อที่เขาทั้งสองจะได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันตามที่ตกลงกันไว้พ่อของอิซึกิก็มาหาเพื่อนของเขาถึงที่ร้านเต้าหู้เขาชวนให้ออกไปนั่งดริงก์คุยกันพ่อของอิซึกิอยากรู้ว่าคนที่ขับรถ AE86 ที่สามารถเอาชนะ GTR ได้เมื่อคืน คือพ่อของพระเอกหรือเปล่าเพราะเมื่อก่อนพ่อของพระเอกเขาเป็นนักแข่งรถที่มีฝีมือที่สุดในเมืองกุมมะและยังเป็นแชมป์ของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยแต่พ่อของพระเอกก็ตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้ขับรถขึ้นไปส่งเต้าหู้ที่เขาอากินะมานานมากแล้วคนที่ขับรถเอาชนะ GTR ได้คือลูกชายของเขาเองพ่อพระเอกก็เล่าให้เพื่อนของเขาฟังย้อนไปเมื่อ5ปีที่แล้วพระเอกขับรถออกไปส่งเต้าหู้ตั้งแต่ตี 4กลับมาถึงบ้านอีกทีก็ตี 5:30ปีถัดมาก็กลับมาถึงบ้านเร็วขึ้นเป็นตี 5อีก2ปีถัดมามันก็กลับมาตี 4:30พ่อพระเอกก็ยังบอกอีกว่าแรกๆลูกชายของเขามันเหยียบคันเร่งแทบทะลุมันอยากรีบกลับมานอนจนทำให้เต้าหู้ของลูกค้าเสียหายเละเทะไปหมดเขาจึงใช้วิธีเอาแก้วน้ำให้พระเอกวางไว้ที่หน้ารถและห้ามไม่ให้พระเอกทำน้ำหกออกมาเด็ดขาดหลังจากนั้นพระเอกก็พัฒนาฝีมือในการขับรถมาเรื่อยๆจนขึ้นลงเขาอากินะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพ่อของอิซึกิเลยบอกว่าให้พระเอกไปแข่งกับ GTR อีกรอบได้ไหมเดี๋ยวค่าน้ำมันเขาจะเป็นคนจัดการให้เองตัดภาพไปที่พ่อพระเอกกำลังนั่งดริ้งอยู่ที่บ้านเขาบอกกับพระเอกว่าถ้าอยากเอารถไปใช้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วล่ะก็คืนนี้ให้แกขับรถขึ้นไปที่เขาอากินะ และถ้าเอาชนะ GTR ได้ เขาจะยอมให้เอารถไปใช้และแถมเติมน้ำมันให้เต็มถังอีกด้วยพระเอกก็ไม่รอช้าก็ขับรถ AE86 ของพ่อขึ้นมาที่เขาอากินะ อิซกิเพื่อนของเขางงหนักมากเขานึกว่าเทพเจ้าสายฟ้าที่จะมาแข่งในวันนี้คือพ่อของพระเอกอิซกิเลยพูดกับพระเอกว่าแกมาขับรถแข่งกับพวกนี้แกจะตายเปล่าๆพระเอกก็เลยตอบกลับไปว่าเขาขับรถส่งเต้าหู้ที่นี่มา5ปีแล้วเขาก็ขับเอาชนะ GTR มาครั้งหนึ่งแล้วด้วยจนนากาซาโตะเดินเข้ามาหาพระเอกและบอกกับเขาว่าคนที่ชนะเขาเมื่อคืนคือแกอย่างนั้นเหรอซึ่งตอนนี้ทั้ง GTR และ AE86 จะขับแข่งวัดดวลกัน1 ต่อ 1และพระเอกก็ทำท่าเดิมเขาดูชิลมาก ไม่มีความกดดันใดๆถึงแม้ว่า GTR จะแรงและเร็วกว่ารถของเขามากก็ตาม และก็เป็นไปตามอย่างที่คิด GTR ออกตัวกินขาด วิ่งแซงรถของพระเอกและขึ้นนำแบบง่ายดาย ซึ่งทางตรง GTR กินขาดอยู่แล้ว แต่พระเอกก็ยังขับรถชิวๆซึ่งเขาอากินะส่วนมากจะมีแต่ทางโค้ง พระเอกจึงใช้การดริฟต์ขั้นเทพของเขา ขับจี้ตาม GTR ของนากาซาโตะมาแบบติดๆ แต่ฝั่งของนากาซาโตะเองก็ขับได้อย่างไร้ที่ติ จึงทำให้พระเอกยังไม่สามารถขับแซงได้ พวกเขาทั้งสองขับมาด้วยความเร็วสูงทั้งคู่ ฉะนั้นก็ต้องมาวัดกันที่โค้งมรณะซึ่งเป็น 5 โค้งสุดท้าย ก่อนจะถึงเส้นชัย ซึ่งทุกคนต่างก็ตกใจ ที่ทางโค้งแบบนี้ พระเอกไม่ชะลอความเร็วแม้แต่น้อย แถมยังขับเข้าเลนในขับแซงนากาซาโตะแบบหน้าตาเฉย และเอาชนะได้ไปในที่สุด หลังจากที่แข่งเสร็จเซียวสุเกะขับรถออกมา เขามาดักรอพระเอกที่ข้างทาง และเขาบอกกับพระเอกว่าสไตล์การขับรถของพระเอกมันแปลกมาก เขาจึงอยากขอแข่งกับพระเอกดูบ้าง แต่พระเอกก็ตอบกลับไป ว่าที่เขามาแข่งในคืนนี้ ก็เพราะถูกพ่อของเขาบังคับ และพระเอกก็ขับรถจากไป ภาพก็ตัดมาที่พระเอก เขาก็ได้มาเที่ยวกับนัตสึกิตามที่ตกลงกันไว้ และก็เหมือนที่เธอพูดเอาไว้เป๊ะ เธอก็ใส่ชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ออกมาด้วย นัตสึกิผิวของเธอช่างขาวเนียนจริงๆ วันนี้เขาทั้งสองคนต่างมีความทรงจำดีๆ และก็มีความสุขมาก ตอนขับรถกลับบ้าน นัตสึกิ เธอก็เอื้อมมือของเธอมาจับมือของพระเอกไว้ ทำให้พระเอกเขินจนเขาต้องอมยิ้ม ฉากนี้เชื่อว่าต้องฟินตามแน่นอน และที่เด็ดกว่านั้น ก่อนที่นัตสึกิเธอจะลงจากรถ เธอบอกลาพระเอกด้วยการจูจุ๊บพระเอก แทนคำขอบคุณที่พาเธอมาเที่ยวทะเลในวันนี้ พระเอกตัวเกร็งฟินจนมือแทบจะจิกขอบหน้าต่างรถกันเลยทีเดียว อิซึกิเขาก็ซื้อรถ AE 86 ตามรถของพ่อพระเอก เขาจึงให้พระเอกมาช่วยเจิมนั่งเป็นสิริมงคล และช่วยสอนเขาขับรถหน่อย พอขับออกมาได้สักพัก ก็มีรถขับซิ่งตามมาด้านหลัง แล้วก็ขับจี้จนมาชนตูดรถของอิซึกิ เท่านั้นยังไม่พอ มันจะขับรถแซงมาดักด้านหน้า และจอดขวางถนนทำให้อิซึกิเสียหลักเกือบชนตกข้างทาง พระเอกโกรธมาก จึงบอกกับเพื่อนของเขาว่า เดี๋ยวเขาขับต่อให้เอง พระเอกรีบขับรถตามมันไปทันที เขาขับตามกดดันและขับจี้ตูดรถมิตซูบิชิอีโวมาตลอดทาง จนไอ้หนุ่มผ้าโพกหัวเสียสมาธิ ขับรถเสียหลักชนข้างทาง จนทำให้เขาแพ้ไปในที่สุด พอพระเอกกลับมาที่บ้าน เขาจ้องมองที่รถ และถามกับพ่อของเขาว่า แค่สปริงกับโช้คพ่อใช้เวลาทำเป็นเดือนเลยเหรอ พ่อจึงตอบกลับไปว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องโช้คเท่านั้น แต่มันทั้งยางและระบบเบรก รวมถึงตั้งระบบช่วงล่างทั้งหมดอีกด้วย ถึงแม้พระเอกจะมีความสามารถในการขับรถซิ่งดริฟท์ขั้นเทพ แต่เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถหรือเครื่องยนต์เลยแม้แต่น้อย และก็เหมือนเดิม หลังจากที่พระเอกขับรถส่งเต้าหู้เสร็จ ระหว่างทางกลับบ้าน เขาก็เจอกับนักแข่งเอ็มโพเลอร์ แต่คราวนี้ไม่ใช่เซจิ กลับเป็นซูโดเคียวอิจิ หัวหน้าทีมของเอ็มเพลเลอร์ ซึ่งเขานั้นก็ขับมิซูบิชิอีโวสีดำ และก็เช่นเคย เคียวอิจิขับขึ้นแซงพระเอกก่อน แต่ที่ว่าอีโวสีดำของเคียวอิจินั้นมีเทอร์โบด้วย จึงทำให้พระเอกเหยียบเร่งความเร็ว จนเกินขีดจำกัดของกำลังรถของเขา จนเครื่องยนต์ของ AE86 คันนี้น็อกและดับลง ซึ่งรถของพวกเรียวสุเกะก็ขับผ่านมาพอดี เขาจึงจอดและลงมาดูพระเอกเพื่อหวังที่จะช่วย แต่แก๊งหนุ่มผ้าโพกหัวก็ขับรถย้อนกลับมา เยาะเย้ยกับพระเอก พร้อมกับพูดถากถางว่า AE86 คันนี้มันก็แค่รถกระป๋อง ใช้ส่งเต้าหู้มันก็พอไหว แต่จะให้เอามาแข่ง มันก็จะแพ้แบบนี้นี่แหละ ตอนนี้พระเอกแค้นใจมาก เคียวอิจิยังบอกต่ออีกว่า ถ้าพร้อมที่จะแข่งใหม่เมื่อไหร่ เขาก็พร้อมที่จะให้แก้มือเสมอ ภาพก็ตัดไปที่ปั๊มน้ำมัน ตอนนี้รถของพระเอกก็จอดสนิท ไม่สามารถขับต่อได้อีกต่อไป เรียวสุเกะบอกกับพระเอกว่า เขาท้ากับเคียวอิจิให้แล้ว ว่าอีก3 อาทิตย์ให้มาแข่งกันใหม่ และถ้าพระเอกหารถไม่ได้ เรียวสุเกะบอกว่าเขาจะจัดการหารถให้เอง แต่พระเอกก็ตอบกลับไป ว่าเขาจะขับรถของเขาคันนี้คันเดียวเท่านั้น พ่อพระเอกจึงตัดสินใจเอา AE86 มาลงเครื่องใหม่แบบจัดเต็ม คราวนี้เขาลงเครื่องของรถแข่งแบบจัดหนักกันเลยทีเดียว หลังจากทำรถเสร็จ พ่อของพระเอกก็พาพ่อของอิซากิไป test drive และพ่อของพระเอกก็ขับรถ AE86 ตัวแรงเข้ามาที่ปั๊ม ตอนนี้พระเอกก็ยืนมองรถ AE86 ของเขา เหมือนเขาได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ตัดภาพไปที่อิซากิเพื่อนของพระเอก ขณะที่เขาขับรถกะพาสาวมาจุกกระดุยที่โรงแรม เขาก็ต้องตกใจที่เห็นนัตสึกิแฟนสาวของพระเอกนั่งรถออกมากับผู้ชาย ซึ่งทั้งคู่ออกมาจากโรงแรมที่ผู้ชายกับผู้หญิงชอบมาจุกกระดุยกัน อิซากิจึงรีบมาบอกกับพระเอกว่าเขาเห็นนัตสึกิเข้าโรงแรมกับผู้ชาย ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร และยังบอกต่ออีกว่าค่าตัวเธอแค่30,000 เยนเอง จึงทำให้พระเอกโกรธมาก พระเอกจึงสาวหมัดใส่เพื่อนซี้ทันที จนทุกคนต้องรีบเข้ามาห้าม พระเอกก็ขับรถออกมากับเรียวสุเกะและนากาซาโตะ ระหว่างทางพระเอกเห็นแฟนสาวของเขานั่งรถมากับชายแปลกหน้า เขาจึงเลี้ยวแยกทางและรีบขับรถตามไปดูทันที แต่เขาก็ได้เพียงแค่มองจากระยะไกลเท่านั้น พระเอกจึงตัดสินใจโทรหานัตสึกิอีกครั้ง คราวนี้เธอรับสาย แต่เธอกลับโกหกพระเอกว่า เธออยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด ตอนนี้พระเอกรู้แล้ว ว่าที่อิซึกิเพื่อนของเขาเล่ามานั้นมันคือเรื่องจริงภาพก็ตัดไปที่ภูเขาอากินะ ระหว่างที่ทุกคนเตรียมตัวแข่งกันอยู่นั้น พระเอกก็ขับรถขึ้นมาด้วยความเร็วสูง และตอนนี้โดยความแค้นทั้งหมดที่เขามี เขาก็พร้อมสำหรับการแข่งขันในวันนี้แล้วพระเอกบอกกับเรียวสุเกะว่าวันนี้เขาต้องชนะทุกคนรวมถึงนายด้วยซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมดด้วยกัน3คันและคราวนี้ จะได้รู้กันแล้วว่าใครคือเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าแห่งอากินะตัวจริง ซึ่งพอออกสตาร์ทเคียวอิจินำมาเป็นที่1ตามด้วยเรียวสุเกะและก็พระเอกทั้ง3คันอัดความเร็วกันอย่างเต็มที่จู่ๆเรียวสุเกะก็ถอนคันเร่งให้พระเอกแซงขึ้นไปนำเขากะหวังจะให้พระเอกขับแซงเคียวอิจิเพื่อที่เขาจะได้ลอกลายแซงตามและพระเอกก็ใช้จังหวะทางโค้งแซงเคียวอิจิได้สำเร็จและก็เป็นไปตามแผนเรียวสุเกะก็ก๊อปลายพระเอกขับตามขึ้นแซงเคียวอิจิได้เช่นเดียวกันทำให้ตอนนี้เคียวอิจิตกมาอยู่หลังท้ายตอนนี้ทั้ง3คันทั้งหมดก็เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเกินกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆและทันใดนั้นเองทีมงานก็แจ้งเตือนมาว่ามีรถคันหนึ่งหลุดสวนทางขึ้นมามุ่งหน้ามาหาที่พวกเขาพระเอกกับเรียวสเกะจึงชะลอความเร็วลงแต่ทางด้านเคียวอิจิเขาไม่ยอมฟังเขาจึงไม่ยอมชะลอความเร็วลงด้วยจนในที่สุด รถของเขาเสียหลักและพุ่งตกข้างทางไปในที่สุดตอนนี้ก็เหลือแค่พระเอกกับเรียวสุเกะเพียง2คนเท่านั้นซึ่งตอนนี้พระเอกก็ยังคงนำอยู่ ส่วนเรียวสุเกะก็ขับจี้ตามมาติดๆและตอนนี้เหลือแค่โค้งมรณะ5โค้งสุดท้ายเท่านั้นและในที่สุดเรียวสุเกะก็สามารถขึ้นแซงพระเอกได้ ตอนนี้เหลือแค่ระยะทางอีก1กิโลเมตรเท่านั้นพ่อของพระเอกบอกกับเพื่อนของเขาว่าที่ลูกของเขายอมปล่อยให้เรียวสุเกะขึ้นไปนำนั้นก็แค่ลูกของเขาอยากที่จะดูลีลาการขับรถของเรียวสุเกะก็แค่นั้นเองจนมาถึงโค้งมรณะโค้งสุดท้ายพระเอกเร่งความเร็วเขาขับรถมาด้วยความเร็วสูงและเขาไม่ชะลอความเร็วลงเลย พระเอกขับตัดเข้าเลนในและกดคันเร่งขึ้นแซงและเอาชนะเรียวสุเกะได้ในที่สุดตอนนี้พระเอกก็เป็นเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าแห่งอากินะโดยสมบูรณ์แบบแล้วหลังจากที่เขาแข่งเสร็จพระเอกก็มุ่งหน้าขับรถไปรอที่หน้าบ้านของนัตสึกิและภาพที่เขาได้เห็นนั้นก็คือมีชายคนหนึ่ง เดินลงมาส่งเธอที่รถ พร้อมกับหอมแก้มแฟนสาวของเขาในขณะที่นัตสึกิ เธอกำลังเดินกลับเข้ามาที่บ้านเธอก็เห็นพระเอกตอนนี้เธอช็อกมากพระเอกไม่รู้จะทำยังไงต่อสิ่งที่เขาคิดได้อย่างเดียวคือ รีบวิ่งออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดนัตสึกิ เธอก็วิ่งตาม แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน ฉากนี้เจ็บปวดที่สุดเลยครับ เจ็บจนไม่รู้จะพูดยังไงต่อ เขาขับรถกลับบ้าน และก็ร้องไห้ นึกถึงเรื่องราวในอดีตทั้งหมดที่ผ่านมา ระหว่างเขากับเธอ พอกลับมาถึงบ้าน พระเอกโทรไปหาเพื่อนรักของเขา เพื่อที่จะเอ่ยคำขอโทษ และเขาตัดสินใจ ที่จะเข้าร่วมทีมกับเรียวสุเกะทำสิ่งที่เขารักต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ